อ้า ตาย กางเกงในใครวะเนี่ย
Surprise, motherfucker.
น่า ผมว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่
What the fuck? เอ่อคือว่ามันคืออะไรวะ
เฮีย
ฉันรักคุณไม่ เอ่อ
เออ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 
จอห์นซีนา เข้าสู่เบกวายเรื่องระหว่างแฟนกับเกมเลือกเกม แต่ถ้าไม่มีเกมก็เลือกกิจกรรมที่ล่มก้มแล้วแทง
อ่ะถอดเลย
เมื่อพี่คุณบอกว่าถ้าคุณได้ชนะคุณจะได้มีด นี่คือความโง่ของคุณแต่เพื่อนคุณโง่ยิ่งกว่า และนี่ก็คือ See You Again เวอร์ชัน anime ลาก่อน และนี่ก็คือผู้หญิงที่คล้ายในกลิ่นของผู้ชาย
อีกจุด
Oh my god.
แกดูเลยไม่เข้าใจเหมือนกันตัด
เสียงเพลง
อุ๊บ
และนี่คือตำรวจที่ว่างงาน และนี่คือการกินป๊อปคอร์นแบบขั้นเทพ
หยอ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดเพลงเอาเอามาต่อกันเลย ขอบคุณครับขอบคุณ original คิดต้นฉบับเราเอามาพากย์เพื่อให้ฮาและสนุกไปกับพวกเรา D-revenL Studio เป็นทีมของพวกเราเอง เป็นแค่ทีมหนึ่งทีมที่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย